สบายดีพ่อแม่พี่น้องแหละเอฟซีตุกๆคนเนาะมาพบมาพบกับซาลาสินเกาสินเคยพี่น้องเมื่อหนีซาวลาวกับสีพาพี่น้องเข่าคั่วเนาะเพื่อว่าสุดแกงเขียดติ้แอเขียดเขียดน้อยเนาะเขียดน้อยเขียดเขียดซ้ายดีพี่นาะสาวลาสินมาแกงแบบลาวๆให้กี่น้องได้บึงเนาะว่าซาลาวเฮาหรือว่าประชาชนลาวเฮาสิกินอยู่แนวใดฮนะแถบส้นนบุตรเนาะเพราะว่า เครียดนี่เต็นสิ่งที่เรื่องซีดสาวเราแต่น่อยเท่าญ่เนาะเพราะว่ากะถาม่าได้เครียดกินเครียดกินกบนี่กะส่งสิบ่ได้ญ่เนาะพี่น้องกับ้านสาวเรากะกินกินของธรรมชาติแบบนี้คือกินกบกินเครียดกินปูกินปลาไปแบบนี้เนาะพี่น้องนี่กะห้าสซีมาแกงเขียดไา้เนาะใส่มักบวบเนาะแกงเขียดไา้ใส่มักบวบแหล,ละก็เห็ดเข็มทอง ุหนึ่งเนาะพี่น้องสิหน้าตาสิเป็นเนี่ยกะมาชิมมาลองบึง่งน้ำซาวลา้วเนาะวะ่าสีเดี๋ยวว่าแพา้แพ,พ้อาจสิบอกเคยหูเคยเห็นว่าอืมว่าซาวลาวกินกินบอ่อแบบนี้หรือว่าเคยกินโบถ้าเคยได้กินแล้วกันสิติดใจได้พี่น้องเพราะว่าอาหารนี่ <c oughs> ยอดเยี่ยมแบบนี้เลยเพราะว่า เาวลาก็มาคับเนี่ยกอสิว่ายอดเยี่ยมนี่เพราะว่าสาวลาก็มามากินแกงเขียดเขียดทรายเนาะเพราะว่าช่วงฤดูย่ำหนาวเนาะสิมีละดูเดียวได้พี่น้องช่วงช่วงฤดูย่ำหนาวนี่เพิ่นเพิ่นสิเข้ากราบนะเพิ่นสิเข้าอยู่ในอยู่ในขี้ทรายขวยขี้ทรายนะเฮาสิไปขวยเอาขวยเมื่อถือโตเพิ่นแล้วมันสิเสียงออดออดออดละม้วนม้วนได้พี่น้อง แต่เดี๋ยวสักมื้อสาวลาจังสีพาพี่น้องลงไปควยเบิงเนาะว่ามันสิเป็นแนวใดว่าสีมวนสีมันแนวใดกันลงสมลองติดตามมื้อนี่สาวลาวกะสีมากแกงเขียดทรายใส่หมักบวกให้พี่น้องกินเมนูนี่เมนูอาหารชั้นเลิศบ้าน,น้ำมุงเด้อพี่น้องถ้าพูดใดบโบได้กินและก็สชินส่วนมากินส่วนเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเนาะว่ามันสีเขากับยามนี้ส่วนละดูยามหนาวเนาะพี่น้อง คือเขียดทรายเท่านั้นเองเนาะพี่น้องค้ายๆค้ายๆกับอันนั้นค้ายๆกับกับอึงแต่โบเมนอึงแต่ผึนสีมีตัวนี้น้อยเดีพี่น้องผึนสีเป็นตัวนี้น้อยเนี่ยน้อยเนี่ยสีเป็นตัวนี้น้อยนี่ค้ายๆอึงอยู่แต่โบเมนอึงเด้อพี่น้องแต่ย้ำหน้าแต่ย้ำหน้าผึนสีเป็นเขียดยีไนอีกแงอีแง่อีกแง่แนแหลวพี่น้อง แต่ยำอันนี้เพิ่นสีห้องเขียดทรายเนาะถ่ายยำแล้วดูยำหน้าพิ่นสีห้องเขียดติแอ๊กเนาะเขียดติแอ๊กติแอ๊กติแอ๊กยำยำทีงวยขี้ขาดขี้ไทยเนาะเพิ่นสีห้องติแอ๊กติแอ๊กติแอ๊กแต่ยำลราดูยำหน้าในฝุ่นสีเข่าเบ้าพิ่นสีเข่าอยู่ในขี้ทรายเนาะก็เลยห้องเขียดทราย หมอของเฮาเนาะซึ่งมีมะขามแล้วก็หัวสิงไท่ลงไปเรียวแล้วเกลือหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเผื่อปรุงแต่งอาหารสิ่งที่สําคัญคือข้าวเบือเนาะพี่น้องแกงเล่านี่ตรงนี้ข้าวเบือเพราะว่าข้าวเบือนี่เป็นสิ่งที่ว่าให้นําม,มันขุ่นมันเข้มข้นเนาะพี่น้องคือสาลาฮัสกินแบบนี้สีโบปะข้าวเบือเนอะเาะข้าวเบือคืออย่างคือข้าว เขาเหนียวที่มาให้มันในแล้วเอามาตำเนาะพี่น้องนี่สกระซิห้องเขาเบือ่อเนาะกระซิมเป็นแบบนี้เนาะกระซิมาตำตำตำให้มันแหลกเนาะพี่น้องเมื่อเขาเบื่อซุกมันกระซิออกประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องหน้าตากระซิออกประมาณนี้ ขั้นตอนข้าก็มีการเอาเขาวเบือใส่เนาะพี่น้องออกเด้อดซาลีออกไม่ซาลีประเด็กสีหดอออกไปบอกซาลีเนาะพี่น้องยันประเด็กหดซาลีนี่คือตองกองประเด็ก นยังเขาจึงกองประเด็กเขากองย่อนว่ายั่นก้างมันเข่าไปเนาะมันกินมันชี่แยะเนาะก,กินน้องนี่อ๋อว่าเป็นประเด็กสดเนาะนี่ก็คือเอามักบวบลงไปเล้วเนาะก,กินน้อง ตั้งจากที่ว่เอาใส่นี่ไปเลี้ยงเขาก็เอาข่าเบือลงเนาะพี่น้องนี่เขาก็สีเอาข่าเบือเนี่ยลงไปแต่ค่อยๆแกงเรอไม่แต่เต้าสิบโบได้ใส่ย,ยานางเนาะพี่น้องสิบโบได้ใส่ย,ยานางเพราะว่าเ้าแก,ง,าเกงเ้าแกงเคียดอันนี้เนาะแต่ก็อยากใส่ก็ได้เนาะพี่น้อง ไอส่วนมากก็สีบริาสยนนายานาเนาะพี่น้องข้าก็ปล่อยให้หมอเะขาวผดจักษ์บุดหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้สราระก็เปิดออกมาแล้วเนาะพี่น้องเปิดแล้วนะแม่นี่ก็คือแกรง แกงเขียดตีแอกเนาะโอ้ยบอแมนแกงเขียดทร oh, <laughs> ายเนาะพี่น้องนี่แกงเขียดทรายหน้าตากระสีออกประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง <c oughs> นี่แกงเขียดทรายเนาะเสียบๆนัวๆน,น,น้ำกันเนาะพี่น้องเขากับสิมาปรุงแต่งด้วย แป้งนัวเนาะพี่น้องเพาราะว่าปลาเด็กเขาใส่แป้งนัวแล,แ,ลแล้วก็ปลาเด็กแล้วก็สุ่มแล้วก็หัวลชิงไข่เนาะไปเป็นทีเขีมห้อยแล้วเดี๋ยวเขาจิ๊ใส่แป้งนัวเนาะมาเปิดน้านก่อนใส่แป้งนัวลงไปแล้วกะคน สุดท้ายคือใส่พักนั่งตูลงไปเนาะพี่น้องพักงนั่งนั่งตูนี่เพิ่มความหอมหรือว่าลดชาติกลมกล่อม,มกว่าเดิมกว่าเก่าเนาะพี่น้องนี่คือหอมหอมหอมพักนั่งตู้แห้งไรพี่น้องนี่หน้าตาไปพี่น้องเส็บๆน้ำกันบานนี้ แกงเซ็ตเป็นทีเห้อยแล้วแกงเขียดไส้ใส่มักบวบเนาะพี่น้องอันนี้ก็ฮหอดเวดลาแร้วเนาะพี่น้องนี่คือแกงเขียดชายแกงเขียดไส้ใส่มักบวบเนาะรอเขาแม่เขามาแล้ว นี่ยังเขียทไา้จะสีออกหน้าหนาตาประมาณน,นี้เลยเนาะพี่น้องสบายดีสบายดีแพนด้าสบายดีมีผู้สบายดีบ่าวไวสบายดีน้าาอ,องวีโอ้เขียนนะบ่ลูก มวนบ่อเฮ็ดอะไรมวนควายควายเอาบ่อเลอเงาะนะมันเป็นเนวใดเงาะนะเออเงาะเน่ะเชยๆเด้อพี่น้อง เมื่อ่งแฟนดามาสังเกตเมื่อแฟนดากินเขาพี่น้องบันแฟนดาสิกินแน่ให้พี่น้องมึงอ๋อทิงลินลินยาวบันปันอันนั้นปันขี้เกี่ยมเลยขี้เกี่ยมเวลาสิกินสิกินแมงไหมลินมันสียาวคลอด นี่ว่าหยอกแพนด้าเนาะพี่น้นนอ,นองถ,นะถ้ากกินเทือนาบิทปีนี้นะถ้ากินครั้งแรกนี่นเต้นไปบ่เพราะว่าแพนด้าไปอันนั้นไปควายก็มีผู้กัเบียรดากับแม่อ,องเนาะพี่อ่เนาะพี่นอ้นอ,นอ,นอ,นนองไปควายกับมันอยู่บ่วิมนัมนบ่นจะไปเท่าไหร่ หวหวขียไตผูบ่ตั้งไตบ่คือเทวหน้าเขาหนิไว้ือเล็กว้ยวก็ข้อชั้งก็ข้ออ่าบมีน้องแคงก็แมนต๊กตกหววแลนสื่อลงลยหรือเป็นยังคือแลนสื่อไม่แลนกระพังกะพังสั้นบ่ไมะ่าหงายนอบบใช่เนี่ย ว่างทีเล็กว่างใต้ก็ว่างเนื้อ,อได้ยังไงมึงแก่งไม่จบเลยสบายดีไหมไงสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีได้ไแม่องสบายดีพี่น้องอ้าวมีผู้มีผู้คือดอนไปพูดแล้วแซบบอก ุู้ได้แซบยกโปให้แน่โอ้แปลว่ามีลาไดา้แซบยกถึกตามไม่ญงได้มีรายได้โอ้มีผู้มีผู้กินข้าวเจาว้ามือนี่ล่มแห้งขนาดพี่น้องเอย้ยล่มทึนทึนมือนี้สักแหง้งซะบโ่โอ้งียบเขียวกินหล่อนลูก อ่มล่มมีลีมีน้องเลยผิวก็เริ่มผิวผิวก็เริ่มแตกเลยเขียดข้าคำไครสิเอาในอันนี้ผิวแล้วพี่น้องมึงอยากไปหาทั้งไหนดอกพี่เต็มพี่แม่มากกว่าแกข้านำสีขาว่าโบเคยขอค่าจ้าเถื่อเขายังกันะซาแพนดาโบเคย เคอนน่ค่ะขาวแกจ้า็อไวจ้าวแตะนี่ันาใหม่้าวบัวชุบเออเลืแบบบ้านวิทย์เป็นวิายะขนาดถ้าไปควยเขียนไส้เขียนไส้ย่างหมูอเลยว้ายจะมาเป็นตาหยาดเนี่ยขาเจ้าแต่เขืบบ่อ มันมันมันนุ่มๆมันกินว่าแม่มันเันนุ่มันนุ่มกลัมามันานเีแม่มันเเจาได้ลายเขียนนะจาได้จิกโตได้จิกโต้โออยลืมอ่แม่อ่างเจ้าห่อเบาประมาณชิปกระโตพี่น้องเลยน้องอีกแล้วได้ได้ได้โอ้ เออไอพูกะได้ประมาณเช่ากับโตนี่แหละไอ้พูกะไอ้แพนด้านี่ได้ประมาณหาซีปวดโตไอเอ็มเป็นอยู่เราจะเซ็มของเหลือไอมเอ็มเด้่ยเอ็มได้จีบโตไเอ็มในจีบกโตประมาณได้สามโตเนี่ยเป็นไงวีด่เนาะพี่น้องเราอันนั้นจะเลิศนะฮะได้ไหมนี้เรา แล้วกินเขียดเขียดยังอันเนี้ยเจ้าไปหาเนี่ยเขียดใส่เขียดใช่นนบ่บ่แมนเขียดที่แอกติลุงเียดแมนบ่มันอันเดียวกันอยู่บก่กับเขียดที่แอ,นะอ, <laughs> อกนะบ่หูเวลาดาว่าพี่น้องา,ายกันเอ้าแพนด้าคิดว่าขายกันอีกพีน่น้องโ <laughs> ตโ<ว>ต,ตมันคล้ายๆกันมาแพนดา้า ป้านิ่งกับปลากระชังได้ใช่คือกันอยู่กเลยคือกันบ่ลุงแล้วมันตัวเดียวกันอยู่บ่ลุงบ่อ้าวบ่ฮูเปล่แฟนได้วะเป่าแฟนเหมือนใจปลาป้านิ่งน่ะคือเลี้ยงในน้องปลากระชั้นน <2: Brain. S 1> ี <don> <c oughs> <agric> ่ยคือเลี้ยงในอนะคงเกศชั้งกระชั้นปลาอันเดียวกันป้านิ่งกับปลากระชังนะ เจ้าใจบอลูแตมอยู่บได้คือกแมนมันเลี้ยงเกินเกิดขึ้นมากมาแต่คอกเป็ดกับคอกไก่เท่านั้น <c oughs> มันมันเลี้ยงรึงบกครึงหน้าโอ้ยเป็นอยู่บ่กบนะกบหน้ากับกบเลี้ยงมันมันแมนกบอยู่บ่ลููกันสะกบกบหน้ากับกบกบเลี้ยงมันกบอยู่บ่เข้าห้องกบอันเดียวกันอยู่บ่ห้องอยู่บ่ กบัวผัวเนี่ยลูกแน่น